จะถึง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 
ขวา
จะถึงแล้วจะถึงแล้วเจ้ากดจี
โอกาสพวกมึงมีครั้งเดียวไอ้สัตว์จะไปไม่ไป
เฮ้ยรถรถที่อะไร
มันเอามันเอามันเอาเฮ้ยคันนี้อุ้มเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
โอกาสมีครั้งเดียวเอาเพื่อนกูเหรอ
เอาให้หมดที่อะไร
เอามาดิเอาดิเอาดิกดจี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 ยิงให้ล่วงรถก่อนยิงให้ล่วงรถก่อนมันจะได้ไฟยิงให้มันล่วงรถ
เหี้ยควาย เปลี่ยนที่พี่หน่อยจับหน่อยจับจับ
จะแตกจะแตกก่อนจะแตกจีพีก่อนจะแตก
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้คนนึงพี่พี่หลงได้หน่อยพี่หลงได้ผมหน่อยพี่หลง
เล่นเอง
สวยสวยสวย
กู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 ลุง
ได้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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเป็นเดี๋ยวมึงเป็นแน่
ไม่เป็นไม่เป็นพี่ไม่เป็น
มึงเป็นแน่ไอ้สัตว์
มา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 กูอุ้มให้
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเอาเอาคนในไฟก่อน
ไอ้นี่นะหน้าแดง
มีถอยออกมันมีถอยออกหนีไปนี่
เดี๋ยวมึงหน้าปล่อยมา ระวังรอ สัตว์ปนมาเยอะเลยนะไอ้เหี้ย
ใหญ่เพื่อนกลับคุกใหญ่
เช็ครถมันดิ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 
เพื่อนตอนนี้
กูลงหน้าไปก่อนกูลงหน้าไปก่อนกูลงหน้าไปก่อน
ติดมันมาติดพวกมันมาติดพวกมันมาคุกใหญ่เร็วเร็วเร็ว
โอเคพี่รู้เรื่อง
ไปเลยกูซ่อมกูซ่อมอยู่ บอบบี้ตาย
พี่ตรงไหนอ่ะ
ไกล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 เท้าเออคุก ปล่อย
เดี๋ยวเข้าไปก็โดนพวกมันลุกกระทืบไง
นัวกัน
เราจะไปคุกใหญ่ถูกต้องไหมพี่ย้ำอีกรอบ
ใช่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 
คุกใหญ่คุกใหญ่ต้องมาครับมันมาช่วยเพื่อนแน่
กูอยู่ไฮเวย์แล้ว
มันแค่กลุ่มล่อ
ครั้งแรกที่กูได้มองตูดรุด
ดังแชทลมหน้ากู
แล้วยางเนี้ยที่ที่แตกอยู่เนี่ยกูเป็นคนยิง
โนเราแล้ว
ไปก่อนคันไปก่อนคันไปก่อน
มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อนมันเราเราแชทให้
มันขวางไงที่มันมันเล็งไปแล้วยิงไปแล้ว
ไปซี่
ไม่ใช่หมายถึงมันมันกระเด็นมาเข้าเป้าพอดี
โง่
ถ้าสมมติได้ตรง
มึงสิโง่ไอ้เหี้ย
มึงโง่ไอ้ควาย
เหี้ยมึงแหละโง่
ยิงเพื่อน
มึงด่ามันสิด่ากูทำเหี้ยอะไรมึงด่าไอโนเนี่ย
ก็มึงยิงเพื่อนทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
กูยิงไปแล้วแล้วมันกระเด็นเข้าเป้าพอดี
กูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูรอ
เหี้ยไม่เล็งก่อน
เออมันต้องมันต้องมันต้องไม่เห็นพวกมึงเลยอ่ะ
ใช่มันพี่ของ
เหี้ยถูกว่ะ
นี่นี่กูมาก่อนแล้วนี่กูมาก่อนนี่เดี๋ยวกูรอบตัวเอง
ผมมีศพพี่ผมมีศพผมมีศพ
ผมจอดอยู่บนสะพาน
ทุกคนได้ขึ้นกลางหันไม่ต้องดักแชททุกคนได้ขึ้นกลางหัน
อะไรมึงจะเอาอะไร
กลางหันมาเห็นอยู่แล้ว
ป่าป่าป่าฟังออยู่
ไอ้พวกไอ้พวกที่ไม่ไม่ใช่ดำขึ้นกลางหันไหมหมดขึ้นมาอยู่บนกลางหันให้หมดเร็วๆมันเป็นเดิน
กดจีกดจีบนกังหันหน่อยใครอยู่บนกังหันแล้วกดจีหน่อยกดจีกดจีแดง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 
กดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้บอกมึงบอกคันนู้น
ออกจากคุกไม่หมดมันออกจากคุกไม่หมดมันออกจากคุกไม่หมดมันแอบนั่งแอบอยู่ในคุก
สุดท้ายมันต้องใช้พาวทะเลทรายเว้ย
แล้วเป็นไปได้อย่าอย่าอย่าเพิ่งเสี่ยงไปจับแยกมาแล้วนะเพราะว่ามันจับแยกมามันก็อุ้มมันไม่ได้นะ
ไอ้กดจีไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องจับแยกกันนะครับรอไฟเต็มอย่างเดียวแล้วนะ
บอกให้ตีรอตำรวจช่วยพี่
เอ้ยพี่อุรุอุรุอุรุเอาไปถืออะไรศพอ่ะ
ไปดิมิดมิดนั่งมอสาม
ไอหล่อน่าจะเจอนะพี่สวัสดีป่ะ
หลุดพี่จะให้คาตีนไว้ถูกไหม คาไว้ก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแค่ดูสถานการณ์แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทะเลทรายเคลียร์ไม่เจอใครผมดูสองจุดศูนย์ให้
แค่แป๊บเดียวครับแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวจะปล่อยแค่แป๊บเดียว
ให้ผมห่อไหมพี่หรือขับออกไปก่อนไหม
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งคือพี่อย่าพึ่ง
เขาจะขอศพนะเขาจะขอศพนะ
ขอคืนขอคืนครับขอ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ไม่งั้นก็เอาไปทิ้งนงทิ้งน้ำอะไรก็ได้มันเสียเวลานิดนึงอ่ะก็ยังดี
สองจุดศูนย์ไม่มี
ไอ้พวกมีศพไปไม่ได้สั่งสั่งเอาไปทิ้งน้ำทิ้งจนแบบแปลกไปให้มันเสียเวลานิดนึงก็ยังดีไป
เออ
ได้ได้ได้
เหี้ยไม่เข้าตู้เลย
ผมเออผมพี่ผมนั่งรถไปด้วยเองพี่ฮัลโหล
ขับมันโคตรโง่เลยพี่มันขับเฮียอะไรไม่มีมันขับทางตรงอย่างเดียวทางบูธอะแค่นั้นเลยไม่มีเฮียอะไรเลย
โอ้ย
เฮ้ยบ่นเฮียอะไร
เอาแล้วมึงชนทำเฮียอะไร
ด่าไอโนสิด่ากูทำเฮียอะไร
ไอ้เฮียนี่มันตายมันจะได้ยินหรอไอ้ควาย
มันได้ยินไอ้เฮียโนมึงพูดดิ
ตอนนี้พี่คิดว่าถ้าจะได้เปรียบที่สุดอะ
ไอโนพูดดิโน
สมองไอ้สัตว์
พี่เกียร์อย่าด่าพี่ก๊อตครับพี่
กูปากไอ้เหี้ย
ตอนนี้มึงมารวม
ทำไมเอาไอ้เด็กเหี้ยนี่มึงสดไอ้สัตว์ รอแม่งด้วยไอ้เหี้ย
เกียร์หน้าเหมือนลิงเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยนี่ปากดี มึงอ่ะมึงอ่ะปากดีเหี้ยโง่
กูตอนนี้มันมันไม่มาแหกคุกแล้ววะกูว่าน่าจะน่าจะรอหมดเวลาวะ
ใช่พี่
ใช่เพราะว่าเพื่อนมันติด
ใช่ใช่
เราต้องเปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เฮ้ย จี ซี พี แลนส้ม จี ซี พี แลนส้ม แลนส้มใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยมาหน่อยมาหน่อยแลนส้มแลนส้ม
ไหนต่อตรงไหนต่อพี่ร้านส้ม
ลงมาลงมาลงมาร้านร้านร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าล้อแตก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 
โอเคผมใกล้ไปถึงแล้ว
ลงจี เฮ้ยเอาดิเอาให้หน่อยดิกูอยากเฮียโนมึงเอาหน่อยดิกูอยากเฮียโน
ได้นะพี่ตำรวจทำไล่ผม
พี่ระวังด้วย
รถพี่ตายได้รถพี่ตายได้ถ้ามันตายพี่ตาย
ตอนตอนนี้
ไฮเวย์ไฮเวย์ไปบ้านเราอยู่บน
นกไอ้นกไก่แซมไอ้เคสเมื่อกี้ไม่มีอะไรแล้วนะแค่โดนตำรวจ
ไอ้เชี่ยรถโอซีแม่งแรงว่ะ
ยางแตกก็ตามไม่ทันหรอก
ทัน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  หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยขึ้นหมุนหน่อยไปขึ้นหมุนหน่อยไป หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย
มึงขับตามมากูซัดก่อน
หน้าหมุนหน่อยหน้าหมุนหน่อยไปอู
ไอ้เหี้ยมันมาทาง
ไม่ไม่ลงขวาลงขวา ไฮเวย์ข้างข้างฟรีเวย์ข้างโรงพยาบาลเก่า จะไปเลนเขียว ยังอยู่ยังอยู่ที่ขายยาที่ขายยาจุดเดียวกลางถนน ออกซ้ายออกเลนซ้ายออกเลนซ้าย
เออเออบีทีใช่ป่ะเออบีทีใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทางขึ้นแรงเขียวทางขึ้นแรงเขียวพี่ทางไปไอแฮปซีพียูเจอไหมโทนี่
ดูแลดูแลดูแล
พี่คาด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 เฮ้ยข้างล่างข้างล่างทางเข้าเมือง
ข้างล่างข้างล่างเข้าเมืองให้ไปเข้าเมือง
ให้ไปเข้าเมืองให้ไปเข้าเมืองให้ไปเข้าเมือง
โดนโดนกล่องโดนรถกล่องมันรถกล่องมันรถ
ให้ไปเข้าเมืองให้ไปเข้าเมือง
ขวามือพี่ขวามือพี่ขวามือมีฮอด้วยนะ
ตรงแลนแดงตรงแลนแดงตรงมุ่งหน้าแลนแดงมุ่งหน้าแลนแดง
กูเจอแล้ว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 
มีถอนโซ่มาด้วยนะไม่ใช่กูกูกู
เมื่อก่อนพี่ไม่มีเกาะ
ก็แตกก็แตกก็แตกแล้วพี่อีกนัดเดียวพี่บินอีกนัดเดียว
จะพังจะพังควันขึ้นมากี้
ไอ้กูขอนะศพเนี้ยกูเอง
ไอพี่ไอสวยเอาไปเอาแค่ให้ตัวนี้เอาแค่ให้ตัวนี้เลยเอาแค่ตัวนี้เลย
ไหนโทนี่อยู่ไหนละ
เคลียร์พี่เคลียร์ได้ มีใครมีน้องๆเราไม่รู้อีกป่ะพี่
ลองถาม
เออล่าสุดที่โรงพยาบาลมีคนละศพแล้วล่าสุดที่โรงพยาบาลมีคนละศพแล้ว
ไม่ส่งไปหลอกไปล่าสุดพี่ห่อไม่ได้พี่
ไม่ไม่ไม่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เซขึ้นจุดไม้ตายไปบ้างก็ได้เพื่อนมันจะได้มันจะได้ดึงตำรวจไปบ้างไม่อย่างนี้มันมันโถมมาหมด
จริงๆอ่ะมอไซค์แต่
สี่สี่แล้วสี่ไอ้เหี้ยจิ๊บแตกสามแล้วพี่ยิงแตกสามเลยแตกปะ
อย่างเดียวหรือยางขวาขวาหน้าหรือขวาหน้า
ยาวป่ะตรงยาวไปตู้หมูป่ะตรงยาวไปตู้หมูใช่ไหม
ไม่ตัวหมูบ้าเออฝั่งนู้นมันจะเออข้ามฝั่งนู้น
ที่เดิมที่เดิมตรงนั้นที่เดิมเลยข้ามข้ามได้มัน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 ข้ามได้
ไหนวะ
เหรอน้ำเดิมเหรอ
ตรงที่เดิมเหรอ
มันหล่นมันหล่นมันหล่นกับเพื่อนด้วยพี่สามคนสี่คนเลยผมก็มาอยู่
มามามามีศพเพื่อนด้วยมีศพเพื่อนด้วย
เออเออกำลังไปกำลังไปกำลังไปศูนย์จุดสอง
ดึงให้ดึงให้อยู่อยู่ใกล้ปะเฮ้ยกูกูกูไปนอนตรงนั้นได้ปะกูไปนอนตรงนั้นได้ปะกูซุนอ่ะ
ได้ได้ได้มาดิมาดิมาดิ
ไปเรื่องรีบไปไหนเพื่อน
มาได้พี่ก๊อตมาได้
ผมลงไปเล่นนะพี่หลง
พี่บินผมออกนะพี่บิน
บิลลี่กดให้
ล่วงนะ
ตกตก
เขาจะจับกันนะ ศพได้ไหมครับพี่ตำรวจ
ยิงนะ
ผู้เรียอยู่กูเดี๋ยวกดจีให้เดี๋ยวกดจีให้ผู้เรียอยู่กู
พวกมันกูเจอพวกมันกูเจอพวกมันริมทะเลริมทะเลบ้านทีอาร์
มาตรงจีผมได้ไหมมาตรงร่อนทอง
พนาเมล่าพนาเมล่าพนาเมล่ากูแตกสองแตกสาม
มาข้างหลังมาข้างหลังตรงกูข้างหลังกูข้างหลังกูโคลโซ่
สองคันกูเจอสองคัน
เฮ้ย
มีศพมีศพ
กูหมดแล้ว
โซ่มีศพ
กูหมดแล้วกูหมดแล้วกูหล่นกูหล่นกูหล่น
ยังเดี๋ยวค่อยช่วย
ไอ้กูลงหรือมึงจะ
กูเองกูเองกูเอง
อ่ะมาอยู่ข้างในเดี๋ยวกูดักข้างหน้า
สองจุดศูนย์พี่
ทองมาทอง
บ่นช่วย
ข้างในเลี้ยวซ้ายเพื่อนเข้าจากข้างหลังเลี้ยวซ้ายเจอเลย
หน่อยเช็ดศพมาหน่อยเช็ดศพมาหน่อยหมอไปแล้วหมอไปแล้ว
ได้แล้วชุบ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 แล้วครับ
ชุบแล้วชุบแล้วออกเลยพี่
ให้กูเจอไอโนไอโนอยู่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ครับพี่
ตายปะ
ชนครับพี่ก๊อต
พี่โทรเอาไง
ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วแล้วมาครับชูพี่ก๊อตอยู่
ตายแล้วใช่ไหมทอง
ตายแล้วครับตายแล้วแต่พี่ก๊อตตาย
เออจุบพี่ก่อนยัง
ชุบชุบแล้วครับ
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ไงตรงนี้พี่โจทางทาง
เคลียร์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 
ว่าเส้นทางที่มันชอบขับมันขับเส้นไหน